ให้ให้ลุงเข้ามาด้วย เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีครับพี่ เข้ามาเลยนะคะ
ขออนุญาตทางด้านนี้ด้วยนะคะ
ดีมาก <laughs> ดีมากนะครับแล้วก็คนให้การต้อนรับนอกจากตัวผู้สมัครของเราซึ่ง ต้องเรียนว่าทั้งน้องโฟกนะครับทั้งคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองนะครับเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำงานติดกับประชาชนมาโดยตลอดทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวเองนะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเสมอมาโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคอื่นโดยเฉพาะพรรคคู่แข่งเนี่ยนะครับซึ่งไม่ค่อยได้สัมผัสกับประชาชนไม่ได้กลับมาพื้นที่นะครับคนในพื้นที่ต้องถามหานะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของพวกเรามาเสมอนะครับคือผู้สมัครเราใกล้ชิดประชาชนนะครับสองคือตัวคุณเชนเองดรเชนเนี่ยนะครับ มีแต่คนถามหานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงว่าความนิยมของพรรคและตัวแคนดิเดตนายกของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงครับวันนี้ได้มีโอกาสลงพื้นที่สองจุดนะครับเป็นตลาดที่สงประภานะครับตลาดที่วัดดอนเมืองนะครับกับตลาด เคหะท่าทรายนะครับเรามาพบปะกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเราเรารู้เลยว่าเขาพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับเรามาดูถึงปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ได้ พบเจอปัญหาหลายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าขายเศรษฐกิจปากท้องซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับว่าเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในภาคการค้าการขายในด้านเศรษฐกิจเนี่ยให้ดีนะครับเราต้องไปทำเรื่องเศรษฐกิจอันนี้เป็นโจทย์หลักของเพื่อไทยซึ่ง พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับสองก็คือในเรื่องของสวัสดิการนะครับ เย็นนี้จะมีการปราศัยใหญ่ที่ลานคนเมืองนะครับก็เชิญชวนพี่น้องในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลที่ใกล้เคียงนะครับไปฟังปราศัยครับเพราะว่าจะมีผู้ปราศัยแคนดิเดตนายกครบสามท่านมีคุณณัฐวุฒิสายเกลือมีผู้สมัครสสในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่อนข้างครบนะครับแล้วก็จะมีการเปิดนโยบายที่สำคัญโดยเฉพาะนโยบายสวัสดิการที่จะมอบให้กับประชาชน ผู้ยากไร้นะครับวันนี้เราต้องการช่วยเหลือทุกคนให้สามารถยืนบนลำแข้งแล้วก็ยืนได้อยู่เรียกว่าพ้นน้ำนะครับให้หายใจได้ให้มีกำลังในการเดินชีวิตต่อแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคมนะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะครับการปราศัยในเย็นนี้